ข่าวแรกของเราเป็นไง
อ่ะเป็นเรื่องสดใสน่ารักนะครับ บอกเลยว่าเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงก็ไม่รู้ครับ ชาลีกามินนั่นเองนะครับ คุณแน็กกับคุณกามินเนี่ยเขาออกงานคู่กันครั้งแรกนะ
อืม
เอฟ ซี ด้อมแพนด้านี่ฟินกันหนักมาก ล่าสุดเขาแอบบอกกันด้วยนะพี่ตุ๊กกี้นะว่าค่าตัวนี่แปดหลักเหรอ
คือจะบอกว่าการรับงานครั้งนี้เป็นการรับงานครั้งแรกที่เป็นคู่และอยู่ในประเทศไทยงานนี้กามินบินลัดฟ้ามาคนไปรับก็เป็นแน็กชาลีนี่แหละปรากฏว่ากระแสมีสองเรื่องหนึ่งความตื่นเต้นในการมารับงานในประเทศไทยประเทศไทยสองอัพค่าตัวถึงขั้นแปดหลักเลยเหรองานนี้ไปเจอต้องถามเรื่องราวนี้ทั้งหมดเลยเชิญครับ
อืม เชิญครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ ผมว่าเราตื่นเต้นผมว่าตื่นเต้น วันนี้ผมดูเก๊กไปหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่กับสาวอย่างเงี้ยแหละ
อยากรู้ว่ากามินอ่ะได้ดูดูดูดวง
แสดงว่า เออว่าสมพงษ์กันไหม
ดูดวงว่าจะได้ทำงานที่ไทย แล้วจะมีแฟนคนไทยหรือเปล่า
เฮ้ยรอฟังรอฟัง
Maybe?
มี มี
ชาลี is your type?
Yes.
ยังทำคะแนนอยู่ทุกวันอยู่ทุกนาทีไหม
ใช่ใช่ทำอยู่ครับผม <laughs> ที่ความรู้สึกของผมเนี่ยเราทำงานกันไม่กี่วันมันก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมากๆเดี๋ยวผมก็จะพยายามหาวิธีเนียนเนียนใกล้ชิดกับเขาเยอะๆ
เออ เนี่ยเออถ้าเกิดแนทขอเป็นแฟนโอเคไหมครับ
Really?
จริงๆโอเคครับ
빨래만 잘하면.
แนทคิดว่าภาษาเป็นอุปสรรคกับคู่เราไหม
ถ้าเป็นอุปสรรคอะไม่ได้มายืนตรงนี้หรอกพี่ <laughs> ผมแบบมีความสุขจนบางทีตัวเขาก็ก็ก็กังวลอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่ามันคือเรื่องจริงหรือว่ามันแต่งเรื่องอะไรหรือเปล่าแต่ผมก็จะพยายามบอกเขาตลอดว่ามันจริงแต่ยังแปดหลักเนี่ยยังไม่ไม่จริงเลยก็คือว่าเท่าที่ได้มันก็ดีมากๆแล้วก็ขอบคุณสาธุขอให้มันแปดหลักเร็วๆ
อ่ะอันสุดท้ายคันนะ
ก็หลายงานรวมๆกันนะมั้งเนาะ
จะบอกว่าเรื่องราวเอาเอาเรื่องราวค่าตัวก่อน
อืม
เรื่องราวค่าตัวผู้กำหนดว่าจะจ่ายหกหลักเจ็ดหลักแปดหลักไม่ใช่สองคนนี้ไม่ใช่ศิลปิน่ดาราไม่ใช่ใครเลยมันเป็นตัวกำหนดจากลูกค้าและสำคัญคือถึงจะได้แปดหลักจริงนะเอาหลายงานรวมกันที่ร่วมคู่ว่าจะเป็นรีวิวเออพรีเซนเตอร์เอ่ย่
ใช อืม ใช นะครับแต่คู่นี้อยู่ด้วยกันน่ารักมากเลยเนาะ
แต่ใดๆเลยคู่นี้น่ารักมากๆนี่คือความผูกพันของจริงคุยกันทุกวันน้ำหยดลงหินเอ้ยเก่าไปไหม
อืม ยังได้อยู่ยังได้อยู่
อ๋อ ทุกวันหินมันยังกร่อนไงเออแต่หัวใจอ่อนๆไงเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยว่ลิขสิทธิ์
เอ อ ใช เออ
<laughs>
เอาเป็นว่าลงคลิปบ่อยๆพวกเราเป็น เอฟ ซี เดี๋ยวรอติดตามนะครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โอน